อย่างที่นี่เราเราใช้เบื้องต้น ทั้งหมดเลยเริ่มต้นให้เป็นไง แต่อยู่ให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้พระพุทธศาสนาออกไปใช้ในชีวิตประจำวัน คือรักษาศีลให้เป็นถ้าเรารักษาศีลเป็นเนี่ยมันจะ ช่วย ผ่อนคลายความทุกข์ไปอย่างหยาบไปแล้ว นะ แล้วถ้าลองมันมีสมาธิ มันก็จะทำให้แต่ ความทุกข์ที่มันเป็นอย่างกลางเนี่ยหายไป เราใช้ปัญญาด้วยมันก็มันก็จะหมดความทุกข์นั่นเองนั่นมันเป็นเบื้องต้นเพราะในพุทธศาสนาเนี่ย สอนเพื่อกำจัดจากความทุกข์โดยตรง พระองค์จึงแสดงกับเบื้องต้นกับปัญจวัคคีย์ ที่เราเรียกว่าปฐมเทศนา ตัดถึงองค์มรรคแปด องค์มรรคแปดก็คือศีลสมาธิปัญญานี่แหละศีลกำจัดกิเลสอย่างหยาบ สมาธิกำจัดกิเลสอย่างกลาง ปัญญากำจัดกิเลสอย่างละเอียด ทีนี้บางที ชาวบ้านก็คิดว่าอู้ยธรรมะมันลึกๆมันจะเริ่มต้นยังไง เริ่มต้นคือต้องควบคุมอารมณ์ เราไม่เคยควบคุมอารมณ์กันเลยคิดว่าโอ้รักษาศีลมันยากเบื้องต้นเนี่ยเราจะต้อง นิ่งให้เป็นเงียบให้เป็นสงบให้เป็นคือควบคุมอารมณ์นั่นเอง รอให้ได้ อย่างที่บอกว่า อยู่ให้เป็น เย็นให้พอ รอให้ได้ เราจะรอได้ยังไงเราต้องเย็นให้พอ เราเย็นพอเราก็จะอยู่เป็น นะนั่นคือมันเป็นเบื้องต้นของศีลศีลทำให้มีความสงบร่มเย็น ศีลนำมาซึ่งความสุข แต่เราไม่รู้จักศีลน่ะเรารักษาศีลไม่เป็นมันจะมีอานิสงส์ได้ไง แม้นวัดป่าวชิรบรรพตของเราจึงชักนำเบื้องต้นให้โยมเอาไปใช้ โยมไม่เคยใช้เลยอ่ะ หนอมันจะได้อานิสงส์ได้ไง นั่นแค่ควบคุมอารมณ์ได้เท่านั้นแหละ พอควบคุมอารมณ์ได้ เอ่อมันก็เป็นการรักษาศีลแล้วเพราะศีลคือสำรวมกายวาจา สำรวมกายวาจาคืออย่าให้คนอื่นรู้ว่าเราโกรธ เห็นไหมมันเป็นเบื้องต้นของ ในสังคมที่จะต้องใช้เลย ต้องเย็นต้องควบคุมอารมณ์ไม่ได้เห็นไหม จะเอาแต่ใจมันก็ไม่ได้หรอกเพราะเราไม่เอาแต่ หลักของ ธรรมะในพุทธศาสนาไปใช้ในชีวิตประจำวันนั่นเนี่ยธรรมะเบื้องแรกเนี่ยเรา เราก็ ช่างมันช่างมันเหมือนกับ ในหลวงรัชกาลที่เก้า ทำโครงการช่างหัวมันที่เพชรบุรีเห็นไหมนี่คือ ให้เริ่มต้น อย่าไปสนใจใคร เนี่ยช่างหัวมันเห็นไหมเนี่ยคือการ